สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอันละค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณแม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนะคะ เรามาส่งมอบนะคะกับ Alphard Z40 นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ คุณอัญคะวันนี้เนี่ย อันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
นครปฐมค่ะ
นครปฐมนะคะ
ค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วนครปฐมเนี่ยเอ๋เป็นคนนครปฐมเหมือนกันนะ
ค่ะ
ค่ะเอ๋เป็นลูกครึ่งนะเอาจริงๆค่ะพ่อเอ๋เนี่ยเป็นคนนครปฐมแล้วก็ญาติพี่น้องก็เป็นคนนครปฐมด้วย
<chuckles> ค่ะ โอ้
อยู่หนองดินแดงนี่เองค่ะ
โหใกล้ใกล้ใกล้กันเลย
ค่ะนะคะก็คือพ่อเป็นคนนครปฐมแม่เป็นคน สระบุรีแล้วเขาไปปิ๊งกันที่ระยองเอก็เลยเกิดที่ระยองค่ะ
อ๋อ
<laughs> เป็นคนหลายเชื้อชาติว่ะ
<laughs>
<laughs> หลายจังหวัดนะคะค่ะอันนี้นะคะก็ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าก่อนอื่นก็คือต้องขอโทษนะคะคุณอันนะคะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอันเนี่ยมีฤกษ์ออกรถเนี่ยเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะซึ่งจริงๆเอ๋ก็ตั้งใจว่าจะมาส่งมอบด้วยตัวเองแต่ว่าวันพฤหัสเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ๋ติดธุระยุ่งจริงๆก็เลยมาไม่ได้แต่ว่าก็ให้ฝ่ายขายมาส่งรถให้ก่อนแล้ว
ค่ะ
นะคะแล้วก็นัดแล้วว่าเดี๋ยวเราตามมาทีหลังนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ก็ตามมาจริงนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะคือช่วงนี้อันนี้เอ๋บอกตรงๆนะคะว่าช่วงนี้อันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งอาทิตย์เลยเอ๋ยุ่งมากๆเพราะว่าเรากำลังเตรียมตัวที่จะเปิด
อืม
เป็น dealer รถไฟฟ้าดีพอลอยู่นะคะสาขามินบุรีนะคะที่เราจะเปิด
ค่ะ
grand opening กันนะคะคือวันเสาร์ที่3นะคะและก็วันอาทิตย์ที่4พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะก็เลยค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็มาตามคำสัญญาแล้วนะคะสำหรับคุณอันเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนค่ะว่าคุณอันติดตามเอมานานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ก็2 ปีได้แล้วค่ะ
คุณอันกระเถิบนิดนึงค่ะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไม่เห็นกล้องกี่ปีแล้วนะคะ
ค่ะ 2 ปีค่ะ
2 ปีแล้วอ่ะฮะแล้ว
ใช่ค่ะ
ในการตัดสินใจเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถที่ AEY คะ
ก็ดูจากเพจด้วยแล้วก็เพื่อนๆแนะนำด้วยค่ะเพื่อนๆซื้อมาแล้ว
อ๋อเพื่อนๆซื้อมาแล้ว
บอกว่าให้ไปซื้อที่นี่เลยดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจกับแฟนบอกงั้นเราขับรถไปดูเถอะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ตอนแรกกะจะจองเลยแฟนบอกก็จองเลยไม่ต้องไปดูก็ได้เราบอกเฮ้ยไปดูเถอะ <chuckles> ก็วันนั้นไปจองก็เจอคุณเอพอดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ นะคะก็เลยตัดสินใจจองเลย
ค่ะ ใช่จองแล้วก็ซื้อเลยค่ะ
ค่ะตอนแรกอ่ะ ที่เอ๋ถามคุณอันเนี่ยคุณอันบอกว่าตอนแรกเลยยังไม่ได้คิดว่าจะซื้อตอนนี้
ใช่กะว่าสิ้นปี
กะว่าจะซื้อสิ้นปีแล้วทำไมถึงตัดสินใจรีบซื้อตอนนี้เลยอะคะ
ค่ะ ก็เห็นคุณเอไลฟ์สดวันนั้นหนูก็ฟังบอกรถจะขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกับแฟนบอกเฮ้ยเราไปซื้อก่อนเถอะเดี๋ยวรถขึ้นราคา
ค่ะ ค่ะค่ะนะคะตอนนี้นะคะใครที่กำลังมองอยากจะซื้อรถนำเข้านะคะไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire หรือรถนำเข้านะคะที่เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศถ้าเป็นรถที่กรณีต้องสั่งใหม่วันนี้ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตอนนี้รถถ้าสั่งใหม่ราคาขึ้นกันแล้วนะคะเหตุผลที่ขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าค่าเงินของไทยเรานะคะอ่อนลงนะคะด้วยวิกฤตของค่าเงินผันแปรทั่วโลกนะคะในการที่จะซื้อรถ1คันเนี่ยจากเดิมเอาเอยกตัวอย่างเอาผ่านเนี่ยจากเดิมเนี่ยสักประมาณเดือนที่แล้วนะคะเราใช้ เงินไทยเนี่ยเราซื้อเนี่ยนะคะ 0.21 กว่านะคะ วันนี้นะคะถ้าจะใช้เงินซื้อรถญี่ปุ่นนะคะ เราต้องใช้เงินอยู่ประมาณ 0.234 กว่าแล้วนะคะ มันขึ้นมาเกือบ 2 บาทแล้วนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของต้นทุนตัวรถขึ้นมา ประมาณ 80,000 กว่า นะคะ แต่ถ้าในเรื่องของภาษีก็ขึ้นด้วยอีก step หนึ่งเพราะเวลาภาษีเขาคิดเนี่ยเขาคำนวณจากต้นทุนและคูณเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนยิ่งสูงขึ้นนะคะ ภาษีก็ขยับสูงขึ้น วันนี้Alphard และ Vellfire กรณีสั่งใหม่นะคะ ราคาขึ้นไปประมาณคันละประมาณ130,000และ120,000กว่าเกือบ 130,000 นะคะค่ะ
อืม
แต่ว่าใครสนใจอยู่นะคะ ก็รีบตัดสินใจได้นะคะ เรายังมีรถในสต็อกนะคะ ในราคาเดิมเหลือให้จับจองอีกประมาณสัก 12-13 คันนะคะ ในราคาเดิม แล้วก็รถยุโรปก็เช่นกันนะคะ
ค่ะ
พวกพอสพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังมีในราคาเดิมอยู่สนใจก็ทักมานะคะไม่ผิดหวังค่ะรับรองเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย
ได้ <chuckles> ค่ะ ได้เดี๋ยวมีเพื่อนแนะนำเพื่อนค่ะ
ค่ะนะคะ รับรองเลยค่ะว่าประมาณเดือนหน้าเนี่ยเริ่มจะเห็นแล้วเพราะว่าหลาย ๆ ที่รถในสต็อกก็เริ่มจะหมดละพอรถในสต็อกหมดปุ๊บราคามันก็ต้องปรับขึ้นนะคะวันนี้ใครมีความพร้อมนะคะ
อืม
ก็รีบจับจองเลยนะคะอย่ารอให้ถึงเวลาที่รถในสต็อกมันหมด
ค่ะ
แล้วคุณต้องสั่งใหม่ แล้วราคามันขึ้น แล้วก็วิกฤตของค่าเงินตอนนี้มันผันแปรจริง ๆ นะคะ จาก
ค่ะ
หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ปัจจัยนะคะ
แพงทุกอย่างเลยค่ะตอนนี้
แพงทุกอย่างเห็นบอกว่าทำเกี่ยวกับหมู
ใช่ ใช่ค่ะ
หมูก็แพงใช่ไหมคะ
แพงค่ะ
ค่ะอันนี้พวกสินค้าพวกหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรพวกนี้มันแพงเพราะอะไรคะ
อืมด้วยการผลิตมันก็น้อยลงค่ะตอนเนี้ย
ตอนนี้ อ๋อ ฮะโลกด้วย
แล้วต้นทุนก็สูงโลกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอากาศด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
หลายๆปัจจัยทุกอย่างใช่ค่ะ
หลาย ๆปัจจัยเลยนะคะ ก็ขึ้นหมดนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ใครจะซื้ออะไรรีบซื้อค่ะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> นะคะยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยก็คือ คุณอันเนี่ยจองด้วยแคมเปญของเราถูกไหม
ค่ะค่ะ
นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะต้องพูดเลยค่ะว่าเรามีแคมเปญนะคะสำหรับ Alphard นะคะ ราคาดาวเริ่มต้นราคาเริ่มต้นที่ 3,590,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 390,000แล้วผ่อนนาน 84 เดือนตกเดือนละ 46,000 กว่าบาทนะคะค่ะ
ค่ะ
สนใจยังไงทักมา อันนี้แคมเปญเราใช้ได้จริงไหมคะ
ได้จริงค่ะ
ได้จริงเลยรวดเร็วไหม
ใช่ค่ะ รวดเร็วค่ะดูแลดีด้วยค่ะ
รวดเร็ว ดูแลดี
ทักไปเมื่อไหร่ตอบตลอด <chuckles> ค่ะ
ค่ะค่ะนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมาก
ได้ค่ะ
ๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับนิดนึงนะคะค่ะค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ คุณอันนะคะ คุณแม่และครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะคะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขออนุญาตให้คุณจิ๊บพาชมรถนิดนึงได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะคะค่ะการบริการทุกอย่างโอเคหมดเนาะ
ค่ะ โอเคดีเลยค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็ฝากเพื่อนๆนิดนึงนะคะสำหรับพี่น้องชาวจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงที่รักนะคะเตรียมตัวพบกับมินิ AEY on Tour ที่เราจะยกรถนำเข้าหรูพร้อมรถไฟฟ้า Deepal ไปให้ท่านชมกันถึงที่โรบินสันรอบนี้ไปกันที่โรบินสันจันทบุรีนะคะวันที่ 8 ถึง 14 นะคะพฤษภาคมแล้วเราจะมีต่อวันที่ 15 ถึง 16 พฤษภาคมเป็น เราจะนัดลูกค้ามา thank you party แล้วก็มา test drive รถพลังงานไฟฟ้า Deepal กันนะคะถึงจันทบุรีค่ะนะคะใครสนใจงานนี้อย่าพลาดนะคะมินิมอเตอร์โชว์กับรถนำเข้าหรูและรถไฟฟ้า Deepal ค่ะยกไปเสิร์ฟพี่น้องชาวจันทบุรีถึงที่ค่ะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวให้คุณจิ๊บพาชมนิดนึงนะคะ
ค่ะ ได้ได้ค่ะได้
แล้วหางไม้ไม่มีเหรอขอโทษนะคะ
ค่ะ
รุ่นนี้นะคะจะเป็น
ค่ะ
Alphard Z นะคะรุ่นเบนซินค่ะ
ยังดีนะตอนนี้ไม่ค่อย
เป็นรุ่น top option เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าติดตั้งในเรื่องของตัวชุดแต่ง Modellista รอบคันนะคะ แล้วก็ล้อแม็กจะเป็นขนาด 18 นิ้วค่ะ แล้วก็จะมีติดตั้ง ตัวออปชันนี้จะมีระบบกล้องรอบคันนะคะ ภายในออปชันพิเศษก็จะมีระบบช่วยจอดค่ะ แล้วก็ Heads Up Display ค่ะ แล้วก็ระบบตัวป้องกันคนขับหมดสตินะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามีเบาะปรับอุ่นเย็นให้นะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็น twin moonroof ค่ะ แล้วก็ติดตั้งในเรื่องของตัวหน้าจอด้านหลังมาเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายก็จะเป็นตัวเปิดปิด แบบไฟฟ้านะคะ สามารถกะระยะได้ในพื้นที่แคบนะคะ สามารถหยุดได้ค่ะ แล้วก็เบาะหลังนะคะ จะเป็นเบาะแถวที่ 3 ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ใช้เนี่ยลูกค้าสามารถพับเก็บสัมภาระได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ เรายังมีรถพร้อมส่งมอบให้อยู่นะคะ และยังได้ราคาเดิมค่ะ ราคานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 3,509,000 ค่ะ แล้วก็ดาวเริ่มต้น 390,000 บาทค่ะ
เชิญค่ะ
แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 และฟรีสไลด์ส่งมอบถึงหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้
ถ้าสนใจก็ทักกันมาที่เบอร์โทรค่ะ 02-587-4666 ค่ะ แล้วก็ 086-668-1999 ค่ะ
ขอไม่ค่ะพอดีเมื่อครู่นี้สอบถามทางคุณอันนะคะช่วงระหว่างที่คุณจิ๊บ present นะคะค่ะก็คือว่า อันนี้นะคะคุณอันเนี่ยก็มีการได้เอารถเนี่ยไปขับขี่แล้วเพราะว่ารับรถไปตั้งแต่วันพฤหัสนะคะวันนี้เอกตามมานะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขับเป็นยังไงบ้างสบายไหม
สบายขับดีมากเลยค่ะเลือกไม่ผิดเลยค่ะที่ซื้อคันนี้
ขับ อ่าฮะแล้วก็คุณอันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่รีบตัดสินใจซื้อเลยเนี่ยก็คือว่ารู้สึกว่าอยากจะให้รางวัลกับตัวเอง
ชอบใจมากเลยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะทำงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะไม่
อายุ 19ค่ะ
อายุ 19 แล้วรู้สึกว่าเหนื่อย
เริ่มทำงานใช่ค่ะ เหนื่อยค่ะ
ตื่นเช้า
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วคิดว่าวันนี้เรามีความพร้อมละ
ใช่ค่ะ
ไม่รอละ
ใช่ค่ะเลยตัดสินใจซื้อเลย
นะคะ ตัดสินใจซื้อนะคะคนเรานะคะถ้าเรามีความพร้อมนะคะใช้ชีวิตของเราให้รวยความสุขไปในทุกๆวันนั่นคือว่าถ้าอยากได้อะไรแล้วคุณพร้อมตัดสินใจซะนะคะอะไรก็ไม่แน่นอนวันรุ่งขึ้นเป็นยังไงไม่รู้นะคะวันนี้ถ้าเรามีความพร้อมใช้ซะนะคะใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะทุกคนและถ้าใครยังไม่มีความพร้อม
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้ซื่อสัตย์ขยันอดทนอดออมและต่อยอดธุรกิจอยู่ตลอดเวลาแล้วคุณจะมีรถนำเข้าหรูแบบคุณอันอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
<laughs> เอาละค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่านนะคะใครสนใจทักมาค่ะค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะคุณอันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะคุณกิฟต์อยู่นี่นะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>